สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอต้อนรับค่ะ เข้าสู่channel ของ Nathamon Horo นะคะ และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการอ่านทำนายดวงภาพรวมทั่วไปค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ลัคนาเมถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ การอ่านแบบนี้นะคะจะเป็นการอ่านแบบ general reading เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งตรงบ้างและไม่ตรงกันบ้างแตกต่างกันออกไปค่ะ เรื่องราวเหล่านั้นเองนะคะ ก็อาจจะสลับกันอาจจะเป็นตัวเขาอาจจะเป็นตัวคุณ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะได้ดวงเป็นการส่วนตัวค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะดูดวงนะคะ ก็สามารถติดต่อกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของ Nathamon Horo ช่อง YouTube ของ Nathamon Horo ค่ะ หรือว่าจะเป็น Line IG นะคะ Nathamon Horo ค่ะ หรือ ในช่องทางต่างๆนะคะก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่านทำนายดวงภาพรวมทั่วไปนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะประจำเดือนตุลาคมค่ะว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นเนี่ยเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ในเรื่องของดวงภาพรวมทั่วไป จริงๆแล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคือจริงๆแล้วเนี่ยเดือนนี้นะเดือนประจำเดือนตุลาคม อาจจะเป็นเดือนที่คุณนะเนี่ย ค่อนข้างที่จะ วุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านในเรื่องของครอบครัวนะคะ เป็นในเรื่องของบ้านในเรื่องของครอบครัวนะความคิดนะคะรู้สึกว่า ชาวราศีเมถุนคุณ จะมีความคิดที่รู้สึกว่า คิดเยอะอะคือเหมือนแบบคิดวนไปวนมามีเรื่องให้คุณนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลใจนะคะกับเรื่องบางเรื่องแต่เดี๋ยวเรามาดูนะว่ากังวลใจในลักษณะเรื่องไหน รู้สึกว่าจริงๆแล้วนะคะชาวราศีเมถุนนะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณนั้นเนี่ยวุ่นวายอยู่กับในเรื่องของครอบครัวกับในเรื่องของบ้าน นะครอบครัวในเรื่องของบ้านการสร้างตัวการสร้างอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่น่าจะมีเรื่องที่แบบว่าวุ่นวายอยู่กับเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านในเรื่องของครอบครัวนะคะสี่ไม้เท้าขึ้นมานะเป็นสิ่งที่บอกว่าเหมือนคุณกำลังวุ่นวายในลักษณะที่ว่าเหมือน กำลังเริ่มสร้างตัวหรือว่าวุ่นวุ่นวายวายเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวแต่ความคิดของคุณนั้นเนี่ยเป็นเก้าถ้วยมันเหมือนคนที่มีความคิดในลักษณะที่คิดวิตกคิดวนไปวนมาคือคิดอารมณ์นั้นเนี่ยคิดหลายเรื่องมากแล้วก็ค่อนข้างมีความวิตกกังวลมากเรื่องการเงินการทองนะคะในเดือนนี้ก็บอกเลยนะคะว่าชาวเมถุนก็ยังคงที่จะไปได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่าคุณนั้นเนี่ย จะค่อนข้างโอเคกับในเรื่องเงินด้วยนะ สาเหตุหนึ่งเลยนะคะที่ ตัวคุณนั้นเนี่ยมี คือชาวราศีเมถุนนะ คือถ้าดูอย่างเงี้ย เดือนนี้จะเป็นเดือนที่การงานของชาวราศีเมถุนนะ การงานเอามาการงานก่อนละกันเนาะ ในเรื่องของการงานคือชาวราศีเมถุนนะคะ เดือนนี้ถ้าท่านไหนที่บอกว่ากำลังมีแผนที่อยากจะริเริ่มลงทุนในเรื่องของงานต่างๆนะคะทำได้ไหมทำได้ อยากให้ชาวราศีเมถุนนั้นเนี่ยทำเลย โดยเฉพาะใครที่คิดว่าในเรื่องของการเริ่มต้นในเดือนนี้ จะมีในเรื่องของการติดต่อการเจรจาต่างๆนะคะ อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆ คือชาวราศีเมถุนคุณสามารถที่จะทำได้นะคะ ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป แต่ถามว่ามันจะมาตอบในเรื่องของเงินไหม นะตอบโจทย์ในเรื่องของเงินไหม จะบอกว่าในเดือนนี้มันอาจจะเป็นการงานดีในลักษณะที่ว่าค่อยๆดี ค่อยๆเป็นไป ค่อยๆก้าวหน้า แต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันอาจจะยังจะไม่ค่อยแบบดีเหมือนงานที่ทำนึกออกไหมเหมือนผลงานออกมาแน่นมากกว่าเงินที่ออกมาอะไรลักษณะแบบนั้น แต่ก็มีแนวโน้มนะคะ ค่อนข้างที่จะมีโอกาสสูงมากๆเลยอะว่าในอนาคตนะ หากคุณนั้นเนี่ย เริ่มลงทุนและทำไปเพราะทุกอย่างมันดูค่อนข้างไปได้ด้วยดีเลยนะ มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของเงินมากๆ แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่ในช่วงจังหวะเดือนนี้คือในเรื่องของงานนะคะ ชาวราศีเมถุนจะบอกว่าเดือนนี้เด่นในเรื่องของงานมากๆ แต่ตัวคุณเองมีความวิตกกังวลมากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะชาวราศีเมถุนถ้าเกิดชาวราศีเมถุนนะคะ ท่านไหนที่มีในเรื่องของการลงทุน การริเริ่มต่างๆ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคือเหมือนกับว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจอ่ะ มันจะมีความรู้สึกที่ไม่เป็นไปอย่างตามที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่ คุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย คุณต้องการแบบนั้นแบบนี้สิ่งต่างๆที่คุณทำแต่ด้วยความที่มันยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น คือชาวราศีเมถุนนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณนั้นเนี่ยวุ่นวายอยู่กับสี่ไม้เท้า อาจจะเป็นในเรื่องของบ้านในเรื่องของครอบครัว ถ้าเป็นในลักษณะที่เกี่ยวกับการงาน คือชาวราศีเมถุนคือเหมือนแบบว่า งาน ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไงดีอะเป็นไปได้ด้วยดีเป็นไปได้เรื่อยๆ และมีเกณฑ์ที่เดือนนี้คุณอาจจะมองหาในเรื่องของการขยับขยายเพิ่มขึ้น แต่มันยังอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของเงิน มันก็เลยทำให้คุณนั้นเนี่ยมีความคิดวิตกกังวลมากมาย จนตอนเนี้ย ชาวราศีเมถุนบางคนอาจจะมีแบบลังเล สับสนลังเลกับความรู้สึกต่างๆ รวมไปถึงนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าคุณนั้นเนี่ยมีความคิดวิตกกังวลเรื่องต่างๆนะคะ จนมันกระทบถึงในเรื่องของความรักคู่ครอง นะคะ กระทบถึงในเรื่องของความรักคู่ครอง ถามว่าทุกอย่างทำได้ไหมทำได้ เป็นไปได้ด้วยดีด้วย แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังนะ สี่ถ้วยขึ้นมาบอกเลยนะคะ ว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่ คุณอาจจะมี feeling ที่บอกว่า เฮ้ยทำไมอ่ะไม่โอเค แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนนะก็เลยจะมาเครียดวิตกกังวลมากนะคะแล้วก็เครียดในลักษณะที่บอกใครไม่ได้ด้วยอ่ะคือเหมือนเครียดอยู่ในใจ บอกใครไม่ได้ อะไรในลักษณะแบบนั้นเลยแล้วก็กระทบมาถึงในเรื่องของความรักคู่ครองนะชาวราศีเมถุนใครที่กำลังเป็นเรื่องราวแบบนี้ ใจเย็นๆนะจ๊ะใจเย็นๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงทุกอย่างมันก็ไปได้เรื่อยๆแต่มันยังไม่ได้ปังยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะคะเอาใจช่วยมากๆนะจ๊ะสำหรับชาวราศีเมถุนเนาะ นะคะก็ดวงคลิปนี้นะอย่างที่บอกนะคะจะเป็นภาพรวมดวงทั่วไปนะคะดวงทั่วไปของชาวราศีเมถุนใครที่อยากดูคลิปความรักล้วนๆนะคะ เดี๋ยวรอเลยเราจะมีลงเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะมีลงนะคะในเรื่องของคลิปความรักล้วนนะคะก็คลิปนี้เราก็จะมาดูภาพรวมทั่วไปก่อนเอาง่ายๆนะเรามาสรุปกันเลยนะคะว่าสำหรับชาวราศีเมถุนเดือนนี้จะเป็นไปในลักษณะแบบไหนนะการงานทำได้ไหมทำได้การงานเป็นไปได้ไหมดีไหมต้องตอบว่าดีแต่มันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณคาดหวังอย่างที่คุณตั้งใจอย่างที่คุณต้องการจนคุณมีความรู้สึก ไม่โอเควิตกกังวลแล้วก็เครียดแล้วก็บอกใครไม่ได้แล้วก็สับสนไปหมดเลยจนสุดท้ายพานกระทบถึงเรื่องความรัก แต่ถามว่าทุกอย่างคือมันค่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะใจเย็นนะจ๊ะชาวราศีเมถุนเนาะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะก็สามารถติดต่อกันได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของ Nathamon พยากรณ์ช่อง YouTube ของ Nathamon Horo ค่ะหรือว่าเป็น Line ID @nathamon.horo นะคะก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวและอย่าลืมนะคะสำหรับคลิปความรัก อดใจรอนะเดี๋ยวจะลงเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ